สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์ หาเงินฟรีนะครับเป็นรายได้เสริมนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะหาเงินช่องทางอื่นๆนะครับวันนี้นะผมก็มาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันมาใหม่ล่าสุดนะครับถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเป็นแอปที่อ่านนิยายนะครับแต่ว่าไม่ใช่แอปของ Novela เนาะแต่ว่าเป็นแอปที่มีชื่อว่า GoNovel นะครับนี่เลยนะ ก็นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมสามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคุณนะครับกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับมันก็จะพามาที่หน้านี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นชื่อของผมนะครับตรงนี้นะเขาก็จะเขียนชื่อแล้วก็บอกว่ามอบของขวัญให้คุณหนึ่งชิ้นนะครับก็คือว่าให้เราดาวน์โหลดแอปนี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสโค้ดนี้นะครับดาวน์โหลดและรับสิทธิ์ทันทีด้วยการใส่รหัสเชิญ หกเจ็ดหกสี่หกหนึ่งสี่ ในแอปเพื่อรับเหรียญเพิ่ม ในแอปเพื่อรับเหรียญอีก สามพัน เหรียญนะครับส่วน แปดพัน เหรียญนี้เขาจะแจกเรานะครับรวมทั้งหมดที่เราจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญด้วยกันซึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเนี่ยเราได้รับมาปุ๊บนะเราแค่โหลดแอปปั๊บเราก็ถอนเงินได้เลยเนาะถอนเงินปั๊บเงินเข้าปุ๊บเลยนะครับทุกคนนะเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณแค่โหลดแอปรับเหรียญถอนเงินเงินเข้าเลยนะโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรอีกนะครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นในแอปนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็มีวิธีการหาเงินอีกมากมายให้คุณได้ทำเงินนะครับแอปนี้สามารถทำเงินได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทโดยที่คุณไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับตรงนี้นะเป็นแอปสายอ่านนิยายสำหรับคนไหนที่เป็นสายอ่านนิยายอยู่แล้วชื่นชอบในการหาอ่านนิยายนะก็มาหารายได้จากการอ่านนิยายจากแอปพลิเคชัน GoNovel ได้นะครับฟรีไม่มีการลงทุนฟรีไม่ต้องซื้อหนังสือฟรีไม่ต้องซื้อไฟล์ต่างๆนะผมแค่คุณดาวน์โหลดแอป GoNovel แค่นั้นเองนะครับก็ให้เรานะครับกดคำว่าดาวน์โหลดแล้วก็รับสิทธิ์ทันทีนะครับจากนั้นก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับเมื่อคุณเปิดแล้วนะครับมันก็จะมาพาอยู่ในหน้านี้นะผมนะคุณมาที่หน้าของฉันนะตรงนี้นะแล้วก็มันจะมีเมนูล็อกอินนะครับให้คุณเข้าไปล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือผมนะเชื่อมต่อกับบัญชีของ Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะออกจากระบบก่อนเลยแล้วกันอ่าเมื่อคุณโหลดมามันจะเป็นแบบนี้นะให้คุณกดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็เลือกเลยว่าคุณจะเข้าสู่ระบบผ่านช่องทางไหนจะมี Google หรือ Gmail แล้วก็ Facebook นะให้คุณเลือกช่องทางที่คุณ ที่คุณอ่าโอเคนะที่คุณสะดวกนั่นเองนะผมเลือกช่องทางของ Facebook ผมกดเข้าไปแล้วก็อนุญาตสิทธิ์ต่างๆให้เขานั่นเองนะครับ อ่าตรงนี้นะจากนั้นก็เมื่อเรากดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วก็ชื่อของเราแล้วก็ ไอ ดี ของเรานะครับตรง ไอ ดี ตรงนี้แหละนะให้เราใส่ ไอ ดี ตรงเนี้ยมากรอกรหัสเชิญนะคุณกดเข้าไปตรงนี้ปั๊บนะ กดเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสเชิญนะหกเจ็ด หกสี่หกหนึ่งสี่นะครับพอคุณใส่เสร็จคุณจะได้รับเหรียญเพิ่ม สามพัน เหรียญนะจากที่คุณมีอยู่แล้ว แปดพัน เหรียญก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญด้วยกันนะครับ อ่าคุณสามารถถอนเงินได้นะครับผมนะตั้งแต่ ศูนย์จุด ห้า บาทนะครับ ศูนย์จุดห้า บาทนะอันนี้คือผมถอนวันนี้นะวันที่สามสิบเดือนห้าถอนปั๊บเงินเข้าปุ๊บเลยทุกคนนะครับตรงนี้นะ อ่านะครับเหรียญนะวันแรกที่ผมได้ก็ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะแล้วก็บวกกับการใส่รหัสเชิญก็อีก สามพัน ก็คืออยู่ในส่วนของวันที่สองนะครับแล้วก็ถอนเงินได้จริงนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บาทสำหรับผู้ใช้ใหม่เนาะแล้วก็ถอนสูงสุดนะก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด บาทนะคุณจะถอนได้ก็ต่อเมื่อคุณมีคะแนน สามพันห้าร้อย คะแนนแล้วก็มี คูปองนะครับอีกสิบคูปองคุณถึงสามารถที่จะถอนได้ ศูนย์จุดเจ็ด บาทนะครับซึ่งการถอนเงินนะสามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งเองนะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมจะกดถอนไปเขาบอกว่าวันนี้ได้ยื่นคำขอเงินแล้วพรุ่งนี้ค่อยค่อยมาใหม่นั่นเองนะครับก็คือว่าสามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งตอนนี้ผมนะครับมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า คะแนนเท่ากับ สามร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ สามารถถอนได้เข้า PayPal ด้วยนะ PayPal สามารถถอนได้ตั้งแต่แปด แปดดอลลาร์ยี่สิบดอลลาร์แล้วก็สี่สิบดอลลาร์นะครับผมนะ เติมเงินมือถือหรือเติมเงินโทรศัพท์หรือเป็นค่าเน็ตก็สามร้อยบาทกับห้าร้อยบาทนั่นเองทุกคนนะก็เราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะถอนเงินในรูปแบบไหนนั่นเองเนาะส่วนวิธีการหาเงินก็พอเรานับใส่รหัสเชิญเรียบร้อยแล้วให้เรามาที่ คำว่ารางวัลตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้น ให้เรานะครับมาที่ภารกิจอันนี้นะครับกดเปิดนะเขาบอกว่าหีบสมบัติไม่เพียงพอที่จะเปิดสามารถรับได้ด้วยการรับชมวิดีโอหรืออ่านนิยายอ่ะ การรับชมวิดีโอก็คืออันนี้นะครับเราสามารถที่จะรับชมวิดีโอได้หลายๆวิดีโอไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเทรนนิยม เพลงเกมภาพยนตร์นะครับแล้วแต่เรานะครับเรารับชมไปเราก็จะได้รับคะแนนไปยกตัวอย่างนะผมจะกดที่ แนะนำแล้วกันแล้วก็มาที่คำว่า ผมกลัวติดลิขสิทธิ์มากเลยทุกคนนะอ่าผมขอไม่เปิดแล้วกันเนาะสมมติว่าผมเปิดอันนี้แล้วกันนะกดเปิดปั๊บแล้วก็มันจะมีตัวนับเวลาเห็นไหม อ่านี่นะแล้วก็จะมีตัวจับเวลา แล้วก็เลื่อนลงไปแต่ว่าเราต้องกดเปิดเพลงนะ เวลามันถึงจะนับทุกคนนะนี่เห็นไหม อ่าพอเวลานับนะครับเราก็จะได้รับเป็นเหรียญเอเป็นหีบสมบัตินะครับทุกคนนะ อ่าอันนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะแบบนี้เลยเนาะผมขอออกไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นั่นเองทุกคนนะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นการอ่านนิยายนะเราเลือกนิยายนะจะมีนิยายโรแมนติกนะครับหรือเราจะกดรับคะแนนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันมันจะมีคะแนนเห็นไหมหกสิบหกคะแนนนะครับเราก็รับได้เลยนะครับอ่าถ้าเราจะรับคูณสองก็คือสองเท่าหกสิบหกคูณหกสิบหกไม่ใช่ดิหกสิบหกคูณสองก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบกว่านะครับอ่าเราก็กดตรงนี้ได้หรือเราจะรับแค่นี้ก็คือหกสิบหกเหรียญก็กดกากบาทปิดไปนะครับ อันนี้ก็มีอีกนะอันนี้เขาแจกคะแนนนะผมนะก็คือรีบมาเอาเพราะว่ามันเป็นแอปใหม่นะก็คือเรารีบมาเอาก่อนที่มันจะไม่มีในส่วนของเมนูนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรานะเข้าไปใหม่นะครับเมื่อกี้โฆษณาขึ้นเข้ามาผมไม่อยากดูนะผมก็เลยออกไปนั่นเองนะครับ เรามาอ่านนิยายกันดีกว่าทุกคนนะมาอ่านนิยายก็เลือกนิยายอย่างเช่นผมเลือกนิยาย Daddy แล้วกันเนาะแล้วก็กดอ่านต่อนะครับอ่า เราสังเกตตรงนี้เห็นไหมเราเลื่อนไปข้างล่างเลยทุกคนนะเลื่อนไปเลยทุกคนนะสังเกตว่ามันจะนับเวลาใช่ไหมมันจะนับมันจะนับอยู่นะมันจะวิ่งอยู่นะ พอมันวิ่งจนครบหนึ่งรอบนะเราจะได้รับหีบสมบัติไปหนึ่งหีบสมบัตินะครับฉะนั้นก็เราขยันอ่านเท่าไหร่เราก็จะได้รับเท่านั้นนั่นเองทุกคนนะอ่าผมก็รับแล้วหนึ่งอันเนาะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราออกไปเลยแล้วก็มาที่หีบสมบัตินะครับก็คือมาที่คำว่า รางวัลเห็นไหมมีการแจ้งเตือนหนึ่งแล้วทุกคนนะกดเข้าไป นี่เลยทุกคนนะกดเปิดเลยทุกคนกดเปิดปั๊บเลยแล้วก็มาดูกันว่าจะได้รับเป็นเป็นเหรียญนั่นเองนะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเหรียญด้วยกันอ่าถ้าเราอยากได้เพิ่มก็กดดูวิดีโอตรงนี้นะครับ โอเคผมกดกากบาทปิดไปเนาะตรงนี้ก็คือวงล้อนะกดเข้าไปนะครับวงล้อเราสามารถจับรางวัลเลยกดเข้าไปปั๊บเลยเราสามารถกดได้วันละสิบครั้งนะผมกดไปแล้วหนึ่งครั้งตอนบ่ายนะครับตอนนี้ก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ากดกากบาทปิดไปได้รับมาอยู่ที่ห้าสิบเหรียญด้วยกันนะครับ อ่ากดไปอีกได้อีกนะครับแต่ว่ามันขึ้นวิดีโอนะครับผมก็เลยขอออกไปก่อนนะครับตรงนี้นะ <laughs> ไม่อยากดูวิดีโอเดี๋ยวมันจะทำให้คลิปมันยาวเกินไปนั่นเองนะครับคุณก็สามารถไปกดได้ตามที่ผมแนะนำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับอ่ามาที่ต่อมาก็คือ ตรงนี้นะเป็นเป็นในส่วนของถุงแล้วกันเนาะถุงล่ารางวัลไอ้ถุงคูปองแล้วเปล่ามันเหมือนกับเป็นคูปองทุกคนอ่าไม่ใช่คูปองนะผมดูตาฝากไปกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็กดชิงโชคนะครับกดเข้าไปแต่ว่าเราไม่สามารถกดได้เราต้องไปเชิญเพื่อนนะพอเพื่อนมาช่วยเราเราก็สามารถที่จะกดได้นะครับตอนนี้ผมก็เหลือประมาณ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ตรงนี้นะ ก็ให้เราไปชวนเพื่อนแล้วก็เหรียญนี้จะหมดอายุภายใน สิบสอง ชั่วโมง สิบเจ็ด นาทีนะครับ ตรงนี้นะ อ่า อันนี้คือเป็นการอ่าทำกิจกรรมของเขาเนาะ ส่วนอันนี้คือเป็นการเช็คอินนะครับ สามารถเช็คอินได้ทุกวันเนาะ ครบ สามสิบ วันก็รับโบนัสไปเลยทุกคนนะ วันที่หนึ่งก็ เก้าสิบแปด เหรียญ วันที่สอง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญ วันที่สามก็รับไปแล้วนะครับ วันที่สี่พรุ่งนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหรียญด้วยกันนะครับ อ่า ต่อมาก็คือเป็นการทดลองเล่นเกมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการทำภารกิจเหมือนกันนะ จะได้รับเป็นคูปองด้วย แล้วก็เป็นดาวด้วย ก็คือเป็นเหรียญนั่นแหละนะครับผมนะ มันมีอีกเยอะแยะเยอะแยะมากมายทุกคนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเช็คอินครบเจ็ดวันก็มากดตรงนี้ได้รับภารกิจนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็มาดูตรงนี้เลยก็คือเป็นภารกิจของเรา อย่างที่ผมบอกว่ามันมีภารกิจให้เราทำเยอะแยะมากมาย ส่วนการเชิญเพื่อนก็กดตรงนี้นะ ชวนเพื่อนนะกดเข้าไป การชวนเพื่อนไปก็จะได้รับเหรียญ แล้วก็เงินค่อนข้างที่จะเยอะมากทุกคนนะ อ่าเราก็แค่กดคำว่าเชิญทันที แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็แชร์ไปยังเพื่อนนะครับ แล้วก็คัดลอกรหัสเชิญของเรา แล้วก็ส่งไปยังเพื่อนของเราด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกก็คือกิจกรรมของการเข้าร่วมกิจกรรมเชิญกดรายชื่อเชิญเพื่อนรายวันรับรางวัล มูลค่ารวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท อ่า กดเข้าไปนะ ซึ่งนะครับตรงนี้นะเขาจะให้อ่าแจกนะทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ อันดับด้วยกันนะครับ อ่า นี่เลยเนาะ ยี่สิบ อันดับด้วยกันนะครับ วันนี้นะผมก็อ่าอยู่อันดับที่ สิบหก ทุกคนนะ ถ้าผมติดอันดับ สิบหก ก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญด้วยกันนะครับ อ่า ก็เวลาเหลือประมาณนะครับ สามสิบแปด นาทีด้วยกันนะครับ เมื่อวานผมติดอันดับที่ แปด นะครับ ได้มาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ ผมเพิ่งเล่นเมื่อวานเองนะ อ่า เมื่อวานก่อนนะครับ ยังไม่ติดนะ เพราะผมยังไม่ได้เล่นเองทุกคนนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะ ฝากกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ Tech Anc สอนหาเงินออนไลน์ หาเงินฟรี ถ้าใครอยากได้เงินออนไลน์ อยากหาเงินฟรี อยากหารายได้เสริมก็ฝากกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ